เคยลองสังเกตกันไหมครับว่าทุกอย่างที่เราทำที่เรารู้สึก หรือแม้กระทั่งความสำเร็จที่เราสร้างขึ้นมา ทั้งหมดเนี้ยมันมีจุดเริ่มต้นมาจากที่เดียวกันเลย นั่นก็คือความคิดของเราเองนี่แหละครับ คือมันไม่ใช่แค่สิ่งที่แบบผุดขึ้นมาลอยๆในหัวนะ แต่มันเป็นเหมือนกับจุดสตาร์ทเลยแหละครับ ที่จะคอยกำหนดว่าทุกอย่างในชีวิตของเราจะไปทางไหน ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ แค่ความคิดลบๆที่แวบเข้ามาในหัวแค่ครั้งเดียวเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนเช้าที่ควรจะสดใส ให้กลายเป็นวันที่แบบหม่นหมองไปได้ทั้งวันเลยนะครับ คือพลังของมันมหาศาลขนาดนี้จริง ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำความเข้าใจที่มาของมัน จึงเป็นเรื่องที่เราจะมองข้ามไปไม่ได้เลย เอาละครับ เรามาดูกันที่ความจริงที่ซ่อนอยู่กันบ้าง คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ คนส่วนใหญ่เลยนะ มักจะมองหาคำตอบจากข้างนอกตลอดเวลา แล้วก็โทษสถานการณ์รอบตัวโทษคนอื่น แต่กลับไม่เคยตระหนักเลยครับว่า เฮ้ย ต้นตอที่แท้จริงของทุกประสบการณ์ในชีวิตเราเนี่ย มันซ่อนอยู่ในความคิดของเราเองนี่แหละ เพราะฉะนั้นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การยอมรับความจริงข้อนี้ให้ได้ครับว่า ทุกการกระทำทุกผลลัพธ์ในชีวิตเราเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะ แต่มันเป็นเหมือนภาพสะท้อนโดยตรงจากบทสนทนาภายในที่มันเกิดขึ้นในหัวของเราอยู่ตลอดเวลานั่นเอง พูดง่าย ๆก็คือ ความคิดกับความรู้สึกเนี่ยแทบจะเป็นเรื่องเดียวกันเลยครับ อารมณ์ของเรามันก็เหมือนกระจกเงานั่นแหละที่คอยสะท้อนทุกอย่างที่เกิดขึ้นในหัวเรา แบบตรงไปตรงมาสุดๆ เพราะงั้นความรู้สึกต่างๆ เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาแบบสุ่มๆ หรือลอยๆ มาจากไหนนะครับ แต่มันคือเสียงสะท้อนจากความคิดที่เราเลือกที่จะเก็บมันเอาไว้ต่างหาก และมันไม่ได้จบแค่ในหัวนะครับ ความคิดเนี่ยมันทรงพลังถึงขั้นที่ส่งผลต่อร่างกายเราได้โดยตรงเลยนะ ลองสังเกตตัวเองดูสิครับ เวลาเราคิดถึงความล้มเหลว มันจะรู้สึกแน่น ๆ ที่อกใช่ไหมครับ หรือเวลาเรากังวลมากๆ เนี่ย พลังงานมันเหมือนถูกดูดหายไปเลย แต่ในทางกลับกัน แค่เราคิดถึงเรื่องดีๆ คิดถึงความก้าวหน้า โห มันเหมือนมีพลังงานพุ่งเข้ามาในตัวเลยทันที โอเค แล้วกลไกของมันทำงานยังไงกันแน่ จากความคิดที่มองไม่เห็นเนี่ย มันกลายมาเป็นผลลัพธ์ที่เราจับต้องได้ในชีวิตจริงได้ยังไง เอาเรามาลองไล่ดูห่วงโซ่ความเชื่อมโยงนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ กระบวนการนี้มันเรียบง่ายมากเลยนะครับ แต่ทรงพลังสุดๆเลย คือทุกอย่างมันเริ่มจากความคิดหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในหัว ปึ้ง ความคิดนั้นก็จะไปจุดประกายอารมณ์และระดับพลังงานของเราขึ้นมาทันที แล้วไอ้ตัวนี้แหละครับ ที่จะกลายเป็นเชื้อเพลิงไปขับเคลื่อนการกระทำของเรา และสุดท้าย การกระทำนั่นแหละที่สร้างผลลัพธ์ที่เราเห็นกันอยู่ และที่ต้องย้ำเลยก็คือ ห่วงโซ่นี้มันทำงานอยู่เบื้องหลังตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม นั่นก็หมายความว่าถ้าเราไม่ตระหนักรู้เลย เราก็อาจจะกลายเป็นแค่ผู้โดยสารที่นั่งดูชีวิตตัวเองขับเคลื่อนไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการตระหนักรู้เนี่ยแหละครับ คือก้าวแรกสุดๆเลย ที่จะทำให้เรากลับมาเป็นคนคุมพวงมาลัยอีกครั้ง พอเราเข้าใจกลไกของมันแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะเข้าไปจัดการกับมันได้ยังไงล่ะ ซึ่งคำตอบเนี่ยไม่ใช่การพยายามไปห้ามไม่ให้คิดนะครับ ไม่มีใครทำได้หรอก แต่มันอยู่ที่การใช้กรอบความคิดเชิงปฏิบัติ เพื่อเป็นเหมือนเครื่องมือนำทางโลกข้างในของเราต่างหาก
หัวใจสำคัญของการควบคุมความคิดเนี่ย มันอยู่ในวิธีฝึกง่ายๆ แค่ 3 ขั้นตอนนี้แหละครับ แต่บอกเลยว่าทรงพลังแบบไม่น่าเชื่อ ขั้นแรกเลยนะ คือสังเกตความคิดที่มันผุดขึ้นมา แค่เห็นมันก่อน จากนั้นตั้งคำถามกับมันไปเลยตรงๆว่ายังมีประโยชน์ไหมเนี่ย และสุดท้ายคือการเลือกครับ ถ้ามันช่วยให้เราเข้มแข็งขึ้นก็เก็บไว้ แต่ถ้ามันบั่นทอนเราก็แค่แทนที่มันด้วยความคิดที่ดีกว่า ง่ายๆ แค่นี้เลย
อ๋อ ต้องขอขยายความตรงนี้หน่อยนะครับว่า กรอบความคิดแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่การหลอกตัวเองหรือการปฏิเสธความจริงนะ แต่มันคือการเลือกครับ การเลือกใช้วัตถุดิบที่เรามี เพื่อสร้างความเข้มแข็ง และสร้างอนาคตที่เราต้องการต่างหากแล้วครับ ทีนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราฝึกใช้กรอบความคิดนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆคำตอบก็คือ มันไม่ใช่แค่การจัดการความคิดแบบวันต่อวันแล้วล่ะครับ แต่มันคือการสร้างถนนเส้นใหม่ให้กับสมองของเราเลย ซึ่งมันจะเปลี่ยนวิธีคิดพื้นฐานของเราไปอย่างถาวรเลยทีเดียว
มาถึงคำถามนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนต้องเคยรู้สึกแบบนี้แน่ ๆ ใช่ไหมครับ ว่าทำไมไอ้ความคิดสงสัยในตัวเองแบบเดิมๆเนี่ย มันถึงได้ชอบวนกลับมาหลอกหลอนเราอยู่เรื่อย ๆ เลยนะ คำตอบในทางวิทยาศาสตร์สมองเนี่ย จริง ๆ มันง่ายมากเลยครับ ก็คือสมองของเรามันชอบการทำซ้ำ อะไรก็ตามที่เราคิดบ่อยๆ มันจะเหมือนการสร้างถนนที่ราดยางอย่างดีเลยครับทำให้ครั้งต่อไปเนี่ยการจะกลับไปคิดเรื่องเดิมมันง่ายมากๆ นี่แหละคือเหตุผลที่ความคิดลบๆ มันชอบวนกลับมาเนี่ยครับ แต่ในขณะเดียวกันนี่คือโอกาสทองของเราเหมือนกัน เพราะเราสามารถใช้หลักการเดียวกันเป๊ะๆ เพื่อสร้างถนนเส้นใหม่ที่แข็งแรงกับความคิดดีๆ ที่เสริมพลังเราได้เช่นกัน
ลองมาดูความแตกต่างที่มันทรงพลังมากๆตรงนี้กันนะครับ ระหว่างความคิดที่บั่นทอนเรา กับความคิดที่เสริมพลังให้เรา จะเห็นเลยว่าแค่เราเปลี่ยนบทสนทนาในหัวของเรานิดเดียว แค่นิดเดียวจริง ๆ นะครับ มันสามารถเปลี่ยนทิศทางของพลังงาน และการกระทำของเราไปได้แบบมหาศาลเลย และทั้งหมดที่ว่ามานี้กำลังนำเราไปสู่ข้อสรุปที่สำคัญที่สุดเลยครับ นั่นก็คือการที่เราฝึกจัดการความคิดของเราในวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของวันนี้วันเดียวนะครับ แต่มันคือการลงมือเขียนบทให้กับอนาคตของตัวเราเองเลยต่างหาก
ถ้าเปรียบเทียบนี้ผมว่ามันคมคายมากๆเลยนะ มันช่วยย้ำเตือนถึงบทบาทที่สำคัญที่สุดของเราครับ นั่นคือการเป็นยาม หรือผู้รักษาประตูที่หน้าทางเข้าความคิดของเราเอง ไม่ใช่การเปิดประตูอ้าซ่า แล้วปล่อยให้ทุกคำคิดที่ผ่านเข้ามาในหัว เดินเข้ามาได้แบบตามใจชอบ และนี่อาจจะเป็นบทสรุปที่อยากให้จำไว้ให้ดีเลยครับ อนาคตของเรา โลกของเรา และความเป็นไปได้ทั้งหมดในชีวิตเนี่ย มันจะขยาย หรือจะหดเล็กลงก็ตามขนาดของความคิดที่เรามีนั่นแหละครับ ถ้าเราคิดเล็ก โลกของเราก็จะเล็กตามไปด้วย มันตรงไปตรงมาแบบนั้นเลย สุดท้ายนี้จึงเหลือเพียงคำถามเดียวให้เรากลับไปไตร่ตรองกันดูนะครับ เป็นคำถามที่มอบอำนาจในการกำหนดอนาคต กลับมาไว้ในมือของเราเองอีกครั้ง เพราะอนาคตทั้งหมดนั้นมันถูกสร้างขึ้นในวันนี้ด้วยความคิดที่เราเลือกจะสร้างมันขึ้นมานั่นเองครับ